โอเค <coughs> ทุกคนสวัสดีครับ เนาะอุ้ยไม่ได้มีกระดิ่งมาไม่เป็นไรช่างมันเนาะ <coughs> ในคลิปนี้เราจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับวิธีการพิสูจน์เนาะว่า เวลาเราจะพิสูจน์ คณิตศาสตร์เนี่ย เนาะเวลาเราพิสูจน์อะไรเนี่ยเราจะพิสูจน์ยังไงเนาะ นะครับโดยหัวข้อเนี้ยในบทนี้ไม่ใช่หัวข้อบทนี้เราจะเรียนอยู่จะ6ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรก เราจะขอดอกจันว่าทุกคนเวลาเรียนกับเขาอยากให้ทุกคนอะได้บทนี้ก็คือบทแรก บทนี้สำคัญมากนะครับ การพิสูจน์โดยตรงตรงนี้สำคัญที่สุดสำคัญแบบมากๆเนาะถ้าเกิดว่าทุกคนทำอันนี้ได้เนาะที่เหลือก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับยกเว้นอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะอันนี้ยาก นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูทีละบทดูทีละอันกันเลยดีกว่าเนาะ ลบออกก่อนนะทุกคน ขออนุญาตลบออกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเขียนใหม่ไม่ใช่อะไรครับ เราจะเขียนใหม่ทุกอย่าง everything jingle bell เนาะโอเค นะครับ ก่อนแรกที่เราจะไป พิสูจน์เนี่ยเราจะต้องพอรู้เนี่ยบทนิยามจาก ทฤษฎีจำนวนเล็กน้อยนะครับเพื่อ ให้มันสามารถพิสูจน์ได้แหละมันต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้นะครับ บทนิยามอันแรกเนาะโอ้ยอันนี้ไม่ต้องนั่งจำเลขเด้อนั่งจำเลขปัญญาอ่อนมากนะอย่าตั้งจำนะใครเขาบ้านั่งจำแค่นิยามกูจะบ้าตายอยู่แล้วนะนั่งจำบทนิยามไม่เอานะครับไม่ต้องจำนะเลขนี้นะครับเสียเวลานะครับ ก็บทนิยามอันแรกเนาะก็บอกว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มใดๆเนาะก็คือ n ก็เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มก็คือจำนวนพวกอะไรเดี๋ยวเพื่อน เขียนให้ดูนะ จำนวนเต็มก็เช่นเซตของ -3 -2 -1 0 1 2 3อะไรว่าไปอะครับ อย่างเงี้ยมันคือเซตของจำนวนเต็มเนาะ ถ้าพูดง่ายๆอันเนี้ยคือพวกจำนวนเต็ม ถูกไหมครับ อันเนี้ยคือพวกของจำนวนเต็มเนาะแต่คราวเนี้ย n อะเป็นจำนวนเต็มโอเคทราบ แล้วเขาบอกว่าเป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อโอเค เรามาดู จำนวนคู่กันครับน้อง ทฤษฎีจำนวนคู่ก็บอกว่าให้ m เป็น ให้มีจำนวนเต็ม k อย่างน้อย1ตัวที่ทำให้ n เท่ากับ 2k เนาะ ก็สรุปง่ายๆครับก็คือ มันจะมีจำนวนเต็มได้ก็ต่อเมื่อ n เท่ากับ2n เท่ากับ 2k เนาะโดยที่ for some k เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง จำนวนเต็ม นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างทฤษฎีบทตรงนี้ให้ง่ายนะครับเพื่อให้มองภาพออกว่าทำไมตัวเลขตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็น 2k ยกตัวอย่างง่ายๆครับก็คือจำนวนคู่มีอะไรบ้างเช่นเลข2เนาะเอามาสัก4เลขแล้วกันเอามาสัก3เลขนะเลข2เลข4ก็เลข8นะครับ ให้เราทุกคนลองเขียนแยกออกมาก่อนว่าเลข2เลข4เลข8น่ะมันเกิดจากอะไรคูณอะไรโดยที่ให้มันมีเลข2แบบเนี้ยครับ เนาะเลข2เนาะมันก็จะเกิดจาก2คูณ1เนาะ ส่วนเลข4เนี่ยครับมันก็จะเกิดจาก2คูณ2เนาะ ส่วนเลข8เนี่ยมันก็จะเกิดจาก2คูณ4เนาะอย่างเงี้ยครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนาะทุกคนจะสังเกตนะว่า ตรงเนี้ยมันมีเลข2ตามนิยามเราเลยเห็นไหมมีเลข2เนาะแล้วก็มีเลขจำนวนเต็ม k ใดๆก็คือให้ k เป็นจำนวนเต็มไง k เป็นแทนอะไรก็ได้เห็นไหม คราวนี้เราก็ไล่มาเรื่อยๆมันก็เกือบทุกเลขปะแสดงว่าจำนวนคู่เนี่ยมันก็เกิดจาก n เนาะก็คือเลขที่เราต้องการเท่ากับ2คูณด้วย k เนาะโดยที่ k เนี่ย ต้องเป็น for some นะ ทำไมถึงไม่ต้องเป็น for some เนาะก็เพราะว่าทุกคนจะสังเกตนะว่าเวลาเราต้องการเลือกที่จะหาเลขตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอย่างเลข4ใช่ปะเราก็เลือก k อ่ะเท่ากับ2มาแทนอย่างเดียว ถูกไหมครับ เราก็เลือกแค่ k เท่ากับ2อ่ะมาแทนอย่างเดียวเราไม่ได้เอา k เท่ากับ3มาแทนถูกไหมถ้าเกิดว่าทุกคนใช้ for all เมื่อไหร่อ่ะ ถ้าทุกคนอ่ะเกิดใช้ for all เมื่อไหร่เนาะมันจะแปลว่าทุกคนต้องเอาค่า k ทั้งหมดน่ะที่มันมีทั้งหมดน่ะบนโลกนี้เนาะมาแทน นั่นเช่นยกตัวอย่างเช่นเนาะถ้าเอาค่า k ทั้งหมดมาแทนเช่น2คูณลบ3เนี้ยอ่ะมันไม่ได้ลบ4มันไม่ได้4อะครับมันได้ลบ6เพราะฉะนั้นเนาะ for some k เนี่ยมันเลยเป็นตัวบ่งบอกว่า เราเลือก k มาแค่บางตัวนะที่เอามาแทนแล้วให้มันได้4ก็คือเลข2อะไรเงี้ยครับ เนาะโดย for some k เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับอ่ะอันนี้คือนิยามจำนวนคู่หลักการง่ายๆนะครับพอให้เห็นเข้าใจเนาะ นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้คือหลักการนะครับทุกคน อย่างที่2เนาะ บทนิยามต่อไปนะครับน้อง บทนิยามต่อไปนะ จำนวนเต็มเนาะให้เป็นจำนวนคี่นะให้เป็นจำนวนคี่เนาะ จำนวนคี่นะครับ จำนวนคี่เนาะมีนิยามว่า ให้ n เป็นจำนวนคี่เนาะโดยที่ for some k เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มเนาะโดยที่ n น่ะเท่ากับ 2k บวก1อ้าวคราวนี้เจ้าก็จะงงแล้วอ่ะทำไมต้องเป็น 2k บวก1เนาะ โอเค คือจะบอกก่อนนะทุกคน คือเลขจำนวนอ่ะไอ้จำนวนเต็มอ่ะจำนวนเต็มอ่ะ คำว่าจำนวนเต็มนะครับ มันมีอยู่แค่2แบบ จำนวนเต็มเนาะมันมีอยู่แค่2แบบครับคือ
เรื่องเป็นราวไปเลย
จำนวนคู่
มาทั้งที
กับ
เล่นลูกหัวเลย
จำนวนคี่ ถ้าเราบอกว่าเลขตัวหนึ่งที่ไม่ใช่จำนวนคู่มันตรงข้ามกันครับก็คือเป็นจำนวนคี่แต่ถ้าเราบอกว่าเลขไหนที่ไม่ใช่จำนวนคี่มันก็จะกลายเป็นจำนวนคู่มันตรงข้ามกันเพราะว่าคำว่าจำนวนเต็มอ่ะมันจะมีเลขอยู่2แบบ คือจำนวนคู่กับจำนวนคี่ครับ ภาษาไทยอ่ะภาษาอังกฤษเนาะคู่คือ even number ครับ เฮ้ยใช่ไหมวะ even number นะครับ even number แต่ถ้าเป็นจำนวนคี่เนี่ยคือ odd number ครับ โอเคไหมทุกคน อย่างนี้นะ โอเค งั้นเรามาดูนิยามจำนวนคู่ยกตัวอย่างง่ายเนาะเช่นเลข3เลข5เลข7เลข3เนาะมันก็จะเกิดจากให้เราเขียนในรูปเนี่ยให้เราเขียนในรูปเนี่ย เลข3มันก็จะเกิดจาก2คูณ1แล้วก็บวก1เนาะเห็นไหมครับ เลข5มันเกิดจากอะไรก็เกิดจาก2คูณ2แล้วก็บวก1เนาะ ส่วนเลข7นะครับมันก็เกิดจาก2คูณ3บวก1โอเคเนาะจะสังเกตนะว่าเราพยายามทำให้มีเลข2กับบวก1เราพยายามทำให้มันมีเลข2กับบวก1เนาะ คราวนี้ตัว k เรามันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการตัวเลขนะครับ ถ้าเราทำมาเรื่อยๆเนาะเราจะได้ว่าจำนวนจำนวนนึงเนี่ยเนาะมีค่าเท่ากับ2คูณ k แล้วก็บวก1โดยที่เหมือนเดิมครับ for some k เพราะว่าเราเลือกมาแค่บางตัวเพื่อให้มันเกิดเลขนั้น โอเคเนาะมันก็ได้เป็นนิยามตามอันนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็คือบทนิยามของจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มคู่เต็มคี่ผ่านไปนะครับตรงนี้ บทนิยามที่ 1.2 ครับก็คือเป็นบทนิยามที่เกี่ยวข้องกับการหาร นะเกี่ยวข้องกับการหารเนาะ มาดูกันเนาะ การหารคืออะไรเนาะ เราสมมุติก่อนนะว่าให้ m กับ n เป็นจำนวนเต็มใดๆ ให้ m กับ n เป็นจำนวนเต็มใดๆเนาะ และเอา m หาร n ลงตัว คำนี้ครับทุกคน
ก็คุยกับแกมา ถามอะไรมันเป็นสาระ
m หาร n ลงตัวเนาะหมายความว่า หารแล้วไม่เหลือเศษครับ มันจะมีกรณีที่เหลือเศษด้วยครับทุกคนเนาะอันนี้คือมันไม่เหลือเศษเนาะ m หาร n m หาร n อย่างนี้แปลว่าตัว m น่ะมันไปหารตัว n นะครับ เวลาเราเขียนก็จะเขียนเป็นอย่างเงี้ยครับ n หารด้วย m อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการเขียนเงี้ยเนาะ m หาร n ลงตัวหมายความว่า m เนี่ยเป็นตัวหารครับไปหารตัว n ก็คือหน้าต่างอย่างนี้เวลาเราเขียนเป็นเศษส่วนเนาะมันก็จะกลายเป็น n ส่วน m อย่างเงี้ยครับเท่ากับเลขตัวหนึ่ง ตัวอย่างเช่นง่ายๆเนาะที่หารลงตัวใช่ไหมก็จะมี4ส่วน2เนี่ย4หาร2เนาะ4หาร2ก่อน4หาร2เนี่ยครับมันก็เกิดก็คือถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนนั่นก็คือ4ส่วน2เนาะซึ่งแน่นอนมีค่าเป็น2อะไรอีก6หาร2เนาะก็มีค่าเท่ากับ6ส่วน2หรือว่ามีค่าเป็น3เนาะ8ส่วน2เนาะหรือว่า8หาร2เนี่ยอันนี้ก็จะมีค่าเป็น4ทุกคนสังเกตนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำทั้งหมดตอนนี้ เนาะทำทั้งหมดเนาะ ก็คือเราพยายามจะเขียนตัวหารเนี่ยให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับโดยที่ตัวหารเนี่ยแน่นอนมันก็คือ n หารด้วย m เนาะอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตามที่เขากำหนดมาตามนิยามเห็นไหมตามนิยามเขาอยากให้เอา m ไปหาร n แล้วมันลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนาะเราเลยจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นn หาร m เนาะก็คือเอา m หารด้วย n อ่ะเอ้ยไม่ใช่ n หารด้วย m อะครับ ก็จะเขียนเป็น n ส่วนด้วย m นะครับ มีได้เป็นจำนวนเต็ม q อย่างนี้เนาะ นะครับได้เป็นจำนวนเต็ม q อย่างนี้ เนาะ เราก็เลยจะได้ไม่เอา q ดีกว่าเอาตามนิยามเนาะใช้ตัว k จริงๆอ่ะหลายที่ก็ใช้ตัว q ครับใช้ตัวไหนก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะครับ ย้ายข้างไปเนาะเราเลยจะได้ว่านิยามการหารลงตัวนะคือ n เอา m ขึ้นไปครับ n เนาะมีค่าเท่ากับ km ครับ อันนี้คือนิยามหารลงตัวครับ ทุกคน n เท่ากับ km ครับ ก็ทุกคนลองสังเกตนะ ให้เปรียบเสมือนว่า4 6 8มันคือเลข n ครับ ส่วน m มันคือเลข2เนาะเราก็เอามาเขียนในรูปแบบนี้เท่ากับ k k คือตัวเลขที่เราต้องการตัวเลขที่ได้จากการหารเนาะผลหารอะผลหารมันคือผลหารนะครับ เนาะถ้าให้เราเขียนแจกแจงเนาะว่าแต่ละตัวแปรในนี้ที่เราเห็นเนี่ย m n ส่วน m เนี่ยนี่คืออะไรเนาะ n เนี่ยครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะตัวตั้ง เขาเรียกว่าตัวตั้งเนาะ n คือตัวตั้งครับจากเห็นไหมจากสมการนี้เนาะ ส่วน m เนี่ยคือตัวหารครับm คือตัวหารครับ แล้วก็ตัว k เนี่ยคือตัวอะไรเนาะ k คือ ผลหารครับ โอเคไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันหารลงตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหารลงตัวเนาะเราสามารถเขียนรูปแบบใหม่ได้ครับ อย่างนี้คือหารลงตัวเนาะก็เขียนในรูปแบบของ n อันนี้อาจจะอ่านว่า n หาร m ลงตัวนะครับก็คือเราเขียนขอโทษเขียนกลับด้านทำกลับด้านกลับด้านเพราะว่า m เป็นตัวหารครับ m เป็นตัวหารเนาะ m หาร n อย่างนี้ครับเราสามารถเขียนอย่างนี้ได้เนาะสัญลักษณ์นี้ครับเป็นตัวบ่งบอกว่ามึงหารลงตัวนะมึงเอาเลขนี้หารเลขนี้ลงตัวเนาะ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ยกตัวอย่างเนาะสมมติว่าเราเขียนเลขนี้ครับ2หาร4อย่างนี้มันจะอ่านว่า2หาร4ลงตัวนะซึ่งแน่นอนมีค่าเป็น2ครับ ทุกคนจำไว้ก่อนนะว่า ทุกๆครั้งเวลาเราเขียนนะครับ ตัวหารขึ้นก่อน นะครับตัวหารขึ้นก่อน นะครับส่วนเนี้ยคือตัวตั้ง นะครับ โอเคไหมทุกคนพอเก็ตไหมน่าจะเก็ตเนาะ นะครับก็ เป็นไปตามนิยามครับอย่างนี้เนาะ2หาร4ลงตัวโอเคนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นนิยามการหารลงตัว นะครับนิยามการหารลงตัวเนาะ โอเคนะ ครับผ่านไปนิยามบท4 1.2โอ้แค่นิยามนี่ก็จะปวดหัวตายแล้วนะทุกคนเป็นเรื่องปกตินะของเรื่องนี้ นะครับ ต่อไปเนาะก็คือนิยามการหารครับ การหารเฉยๆนี่แหละไม่ใช่หารลงตัวครับเพราะว่าในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงกรณีที่มันหารไม่ลงตัวครับ แน่นอนเนาะพอมันหารไม่ลงตัวมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเศษเหลือครับ อันนี้มันจะเกิดเศษเหลือครับ เกิดเศษเหลือเนาะ ผมเอาฟอนต์ เอาเขาเอาฟอนต์น้อยเนาะ เกิดเศษเหลือครับ พอมันเกิดเศษเหลือเนาะมันก็จะงานสวยเดี๋ยวรอบเนี้ย มันก็จะงานซวยนะครับ งั้นเรามาดูนิยามนิยามว่าไงเนาะนิยามบอกว่ามีจำนวนให้ a b เป็นจำนวนเต็มเนาะโดยที่ a ไม่เท่ากับ0โอเคถ้า a ไม่เท่ากับ0แสดงว่า เอา a หารได้เนาะจะบอกว่ามีจำนวนเต็ม q และ r เพียงคู่เดียวเท่านั้นที่ทำให้ b เท่ากับ aq บวก r อ้าวเหี้ยงงคือเหี้ยอะไร นะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้อีกคืออะไรเนาะ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างพอเข้าใจง่ายแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างง่ายครับก็คือ7หาร3เนาะ มีค่าอะไร7หาร3ครับเราจะสามารถเขียนได้เนาะก็คือเป็น3 3 3 2 6เนาะก็คือได้2เศษ1ถูกไหมครับ อันเนี้ยคือเรียกว่าหารไม่ลงตัวเพราะว่ามันเกิดเศษเหลือทุกคนเห็นไหม อะไรอีกดี8หาร3อย่างนี้เนาะ8หาร3ครับก็อันนี้ก็ได้ออกมาเป็น2เศษ2เนาะ แต่พอเป็น9หาร3อันนี้มัน มาลงตัวเนาะฮะขอข้ามเป็น10หาร3เนาะ10หาร3มันจะกลายเป็น3เศษ1เนาะทุกคน ทุกคนสังเกตนะครับว่าผลลัพธ์ที่เราออกมาเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ ถ้าเราเขียนนะครับ คือนิยามมันเขียนในรูป AB นะจริงๆเราจะเขียนเป็นรูป M A M N ได้เหมือนกันนะแต่ เห็นว่านิยามมันเขียนเป็นรูปของ AB เนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเขียนเป็นนิยาม AB แล้วกัน นะ ทุกคนสังเกตนะ ตัวที่ถูกหารเนาะอันนี้สมมติแล้วกันนะครับดูก่อนนิยามมันเขียนอะไรวะนิยามอาจจะให้อะไรโอเคมันอยากให้ b เป็นผลลัพธ์นะครับเอ้ยไม่ใช่มันอยากให้ b เป็นตัวตั้งเนาะอันนี้น่าส่งตัวตั้งแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนาะมันก็จะกลายเป็น ถ้าเราเขียนเนาะสมมุติแล้วกันเดี๋ยวจะงง นะ เราขออนุญาตสมมุตินะทุกคน นี่อันนี้คือตัวตั้งให้เป็น a แล้วกัน ส่วนเนี้ยคือ b โอเคไหมเขียนอย่างนี้จะได้ไม่งงเฮ้ยไม่ใช่สลับกัน สลับกันครับสลับกันโทษสลับกันเนาะอย่างนี้ นะครับส่วน3เนี่ยมันจะเป็นตัว q เนาะถูกไหมครับมันจะเป็นตัว q เนาะตามนิยามของเศษเหลือเนี่ยเห็นไหมตามนิยามที่เขาเขียนมาเนี่ยครับทุกคน ตามนิยามที่เขาเขียนมาเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเขาบอกว่า q เนี่ยคือบนหารเห็นไหมส่วน r เนี่ยคือเศษเหลือเพราะฉะนั้นเนาะอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็น ตัวR เนาะเศษเหลือ นะครับ โอเคตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัว R นะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของสมการดีกว่ามันจะได้ง่ายเนาะมองยิ่งยากนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูปเนาะมันก็จะกลายเป็นb หาร a เนาะมีค่าเท่ากับ q เนาะ แล้วก็เหลือจริงๆเราเขียนแยกไว้ก่อนนะครับ q แล้วก็จะเขียนแยกเป็น r อย่างนี้แล้วกันนะเขียนแยกไว้ก่อนครับอย่าไปต้องยุ่งอะไรนะตัว r เนี่ยอย่าเพิ่งเขียนเพราะว่าเรายังเขียนไม่ได้นะครับ ib ส่วน a เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น b หาร a อย่างนี้เนาะก็เอ้ย b หาร a ก็เปลี่ยนเป็น b ส่วน a เนาะเท่ากับ q ถูกไหมครับตรงนี้แล้วก็ r เนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เนาะเพราะว่า r เนี่ยเราไม่สามารถมาบวกเลขดื้อๆอย่างนี้ได้นะมันผิด นะบวกไม่ได้นะ โอเค นะครับ จริงๆอ่ะที่เราต้องบวกเราต้องใส่-1ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมันงงนะครับโอเคจากนั้นเนาะย้ายข้างตามนิยามนะครับก็คือเอา a ขึ้นมาคูณเนาะเอา a ขึ้นมาคูณนะครับมันก็กลายเป็น b เท่ากับ aq เนาะ นะครับแต่ถ้าเป็นนิยามอันเนี้ยมันคือนิยามหาลงตัวถูกไหมอันนี้มันคือหาลงตัวครับ อันนี้มันคือหาลงตัวแต่หาไม่ลงตัวต้องทำไงก็เอาเศษเหลือเข้ามาบวกครับน้องเอามาบวกเนาะตรงนี้มันก็เลยจะกลายเป็น b เท่ากับ aq บวกด้วย r ครับก็คือเป็นไปตามนิยามเศษนิยาม การหารนะครับ นี่เนาะนิยามการหารนะครับคราวนี้เราจะยกตัวอย่างลิ้นพันขอโทษ คราวนี้เราจะยกตัวอย่างง่ายเนาะอ่ะอย่างอันนี้นะครับ10หาร3ได้3เศษ1เรามาเขียนให้มันอยู่ในรูปนี้ดิมันได้ไหม10หาร3ใช่ปะ มันก็คือ10นะครับมีค่าเท่ากับ ผลลัพธ์เราเอาเลข3หารเอาเลข3หารเนาะผลลัพธ์ออกมาได้3ใช่ไหมก็คือตัว q เห็นไหม ผลลัพธ์ออกมาได้3นะครับแล้วก็บวกเศษเหลือคือบวก1เห็นไหมทุกคนจะสังเกตนะครับว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันเป๊ะเลย เอาลองทำในกรณีที่เป็น8บ้างนี้อ่ะ8ใช่ไหมอ่ะ8ก็จะกลายเป็น8เนาะเท่ากับ เราเอาเลข3หารเนาะแล้วเหลือแล้วผลลัพธ์ได้ออกมาเป็น2เนาะก็เป็น3คูณ2ใช่ไหมทุกคนแล้วคราวนี้เขาบอกว่ามันเหลือเศษเหลือ2เห็นไหมแล้วก็บวก2เข้าไปเนาะตามทฤษฎีเศษเหลือเอ้ยไม่ใช่ตามทฤษฎีหารไม่ลงตัวนะ เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยจะได้ว่านิยาม การหารเนาะที่ทำให้เกิดเศษเหลือเนี่ยก็คือ b เท่ากับ aq บวก r นะครับ เนาะโดยที่ q เนี่ยครับมันก็คือผลหารและ r เนี่ยคือเศษเหลือ แต่ตรงนี้ทุกคนเรามาสังเกตตัวเศษเหลือนิดนึง นิยามนี้คืออะไรเนาะไอ้0น้อยกว่าเท่ากับ r แล้วก็น้อยกว่า absolute a นะครับ ตรงทุกคนดูนะเดี๋ยวเราจะให้ดูง่ายๆนะครับ ทุกคนลองดูเศษเหลือจากเลข3ก็ได้อะทุกคนลองดูเศษเหลือจากเลข3นะ เราเอา7หาร3มาได้เหลือเศษเหลือ1ตอนนี้ต้องรู้ก่อนว่าตัวหารของเราอะ เนาะ ตอนนี้ต้องรู้ก่อนนะว่า ตัวหารเนี่ย ของเราเนี่ยคือ3ถูกไหมครับ โอเค ตัวหารของเราคือเลข3เนาะก็คือตัวเลข a แหละตัวเลข a แหละอ่ะมันคือ a ครับมันคือ a ไอ้ทีเนี้ยมันก็คือ a เว้ยจะได้มองง่ายๆหน่อยเนาะ มันก็คือ a เนาะ ส่วนพวกนี้คือเศษเหลือก็คือตัว r ถูกไหมครับ ทุกคนสังเกตนะ7หาร3เลยเหลือเศษ1เห็นไหมเหลือเศษ1ซึ่งทุกคนจะสังเกตนะว่าตัว r เนี่ยมันน้อยกว่า a เพราะว่า a ของเราเป็น3นะครับ อาจจะยังไม่เชื่อต่อ8หาร3เนาะได้เหลือเศษเหลือ2เห็นไหมก็ยังไม่ถึง3อยู่ดีเนาะคราวนี้เราเอา9หาร3เนาะแต่9หาร3มาลงตัวเนาะมันเหลือเศษ0ครับมันได้3เศษ0เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เราปัดทิ้งเป็นเลข10เลข10หาร3เนาะ เลข10หาร3นะครับก็เหลือเป็น3เศษ1ทุกคนสังเกตนะ ตัว r เนี่ย มันไม่ถึง3ครับ ตามนิยามเลยนะ ตัว r เราไม่ถึง3ครับ เพราะอะไรถึงไม่ถึง3เนาะก็เพราะว่าเวลาเราหารเลข ตัวหารเนี่ยมันมากที่สุดเนาะเศษเหลือไม่มีทางมากกว่าตัวหารนะครับ เศษเหลือไม่มีทางมากกว่าตัวหารนะครับ โอเคเนาะมันก็เลยเป็นไปตามนิยามนี้ก็คือว่าถ้าเราเป็นกรณี a เท่ากับ3ใช่ไหมมันจะกลายเป็น0น้อยกว่าเท่ากับ r เนาะแล้วก็น้อยกว่า absolute 3ครับหรือเอาง่ายก็คือ ถ้าเราเขียนตามนิยามเนาะมันก็จะมีเศษเหลืออยู่4แบบใช่ไหมครับก็คือ r เท่ากับ0 r เท่ากับ1และ r เท่ากับ2เห็นไหมครับ คราวนี้มันจะไอเศษเหลือเท่ากับ0คืออะไรใช่ไหมก็คือหารลงตัวแหละ เนาะเห็นไหม r สูงสุดไปได้แค่2ตามนิยามเลยครับ เนาะโอเคนะ เพราะฉะนั้นนะครับเศษเหลือจะไม่ง่ายเนาะว่าเศษเหลือเนี่ยไม่มีทางมากกว่าตัวหารโดยเด็ดขาด นะครับโอเคเนาะก็จะเป็นไปตามนิยามทั้งหมดในนี้เนาะของบท 1.3 เนี่ยก็คือ ถ้าเราเอาเลขใดๆมาหารเนาะที่ทำก็คือ ab เป็นจำนวนเต็มแล้วก็บอกว่ามีจำนวนเต็ม q และ r เนาะ q คือผลหารครับ r คือเศษเหลือเนาะที่ทำให้b เท่ากับ aq บวก r โดยที่ r เนี่ยอยู่ระหว่าง0กับ absolute a นะครับโอเคอันนี้ก็คือนิยามเศษเหลือนะครับกี่นาทีแล้วนะ กี่นาทีแล้วทุกคน นะครับต่อเมื่อกี้ทำหลุด นะครับโอเค อ่ะ นะครับ 1.3 เนาะผ่านไปนะครับ 1.4 นะครับ อ่ะจำนวนธรรมชาติเนาะ คราวนี้จำนวนธรรมชาติมีอยู่2จำนวนเนาะจำนวนธรรมชาติมีอะไรบ้าง นะครับจำนวนธรรมชาตินะมันจะมีอยู่2จำนวนครับก็คือจำนวนแรกคือจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะคืออะไรเนาะจำนวนเฉพาะนะครับก็ในบนโลกนี้เนาะ จำนวนเฉพาะเราก็จะมีประมาณโอ้เยอะนะครับไม่ทำไปถ้วนนะก็จะมีเลขอะไรบ้างเลข2 3 5 7เนาะ11 13 17 19 23 29ไปเรื่อยใช่ไหมทุกคน ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าเลขที่เราเขียนมาเนี่ย มันหารไม่ได้ครับ หมายถึงว่าเอาเลขอื่นมาหารไม่ได้นอกจากตัวมันเองเช่นถ้าเราเอา2หารนะมันก็ได้แหละเอา2เอา3สมมติไม่ได้3ใช่ไหมเอา3หารก็ลงตัวแหละแต่ถ้าเราเอาเลขอื่นไม่ลงตัวนะ เพราะฉะนั้นเนาะความหมายของจำนวนเฉพาะง่ายๆครับก็คือ มันมีแค่ก็ต่อเมื่อมีจำนวนเต็ม1และ a เท่านั้นที่หารลงตัว a ในที่นี้ก็คือตัวมันเองครับ a ที่นี้คือตัวมันเองครับ เนาะส่วน b เนาะคือจำนวนประกอบอันนี้จะตรงข้ามกัน จำนวนประกอบครับก็ เลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะพูดง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าคำว่าจำนวนประกอบก็คือเกิดจากเอาเลขจำนวนเฉพาะเนี่ยมารวมกันนะครับกลายเป็นจำนวนใหม่ก็คือจำนวนประกอบ นะครับตรงนี้พูดง่ายๆครับจำนวนประกอบเนี่ย จำนวนประกอบนะครับก็คือ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับหรือว่าเป็น complement ของจำนวนเฉพาะนะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะบท 1.4 ส่วน 1.5 นะครับก็คือ นิยามจำนวนตรรกยะและอตรรกยะ อ้าวคราวนี้ตรรกยะคืออะไรเนาะทุกคนครับ ในเชิงจำนวนเนี่ยจำนวนจริงเนาะ จำนวนจริงนะครับ มันจะมีอยู่2แบบใช่ไหมทุกคน คือจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะเนาะถูกปะ มันจะมีอยู่อุ้ย <laughs> ฉันเขียน ตรรกยะทำไมนับมันจะมีอยู่2จำนวนเนาะตรรกยะกับอตรรกยะเนาะ ซึ่ง ตรรกยะขอพูดบ้านๆเลยตรรกยะมันจะมีอยู่2แบบคือเป็นจำนวนเต็มครับ จำนวนเต็มนะกับ เป็นเศษส่วนครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนเต็มเนี่ยอีกคำว่าจำนวนเต็มอ่ะมันก็เกิดมาจากเศษส่วนเหมือนกันครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนตรรกยะเนี่ย รากเหง้ามันคือเศษส่วนครับหมายความว่ามันคือเลขที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนได้ นะครับเพราะว่าอย่างเลข6เราอ่ะมันก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ปะ เลข6ก็เขียนได้นะครับเขียนเป็นอะไร72หาร12ใช่ไหมครับ อะไรอีกที่มันเนี่ยก็36กับ6ใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าจำนวนเต็มซึ่งก็เขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างเงี้ยเป็นจำนวนตรรกยะครับ แต่อย่างไงรูท3เนี่ย รูท3เราไม่รู้จะเขียนไงเนาะมันมีค่าประมาณใช่ไหมทุกคน 1.732 คราวนี้มันไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่ซ้ำกันด้วยเนาะอย่างค่าพายอย่างเงี้ยค่าพายก็อะไรล่ะ 3.141592 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อย่างค่า e อย่างเงี้ยค่า e ก็ประมาณอะไร 2.71828 ไปเรื่อยๆใช่ไหมซึ่งเลขมันไม่ซ้ำครับอย่างเงี้ยมันเขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเซต3เลขตัวนี้เนาะมันก็เลยกลายเป็นจำนวนอตรรกยะครับ เพราะฉะนั้นเลยสรุปง่ายเนาะว่า จำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เอามาเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้ได้อะทุกคน ก็คือมีจำนวนเต็ม a และ b เนี่ยโดยที่ b ห้ามเป็น0เนาะทุกคนสังเกตนะเนี่ยอันนี้คือ a อันนี้คือ b เห็นปะ เอามาเขียนเป็นเศษส่วนได้ครับ เนาะส่วนจำนวนอตรรกยะก็ตรงข้ามกันนะก็คือจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะครับ เออคือเนาะนี่คือความเรียบง่ายของคณิตศาสตร์โดยที่ไม่ต้องหาข้ออ้างเยอะแยะมากมายเนาะแค่นี้ก็เยอะแล้วครับทุกคน โอเคเนาะประมาณนี้นะครับในคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่บทนิยามก่อนเพราะว่าแค่บทนิยามมันก็จะตายห่าอยู่แล้วนะครับโอเคทุกคนก็ ประมาณนี้ครับผมสวัสดี